สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้ก็แนะนำเกมใหม่ของเรานะครับผมนั่นก็คือ Octopath Traveler นั่นเองนะครับหรือว่าแปลไทยว่า 8 พเนจรนะฮะก็เป็นเกมแนว JRPG ยุคสมัยก่อนเลยแต่ปรับปรุงภาพให้สวยขึ้นของ Square Enix นะฮะ ก็แน่นอนนะครับผม Square Enix ค่ายนี้เขาของแรงในเรื่องเพลงของเขานะดังนั้นเราจะปิดเพลงเอาเดี๋ยวเราไปหาเสียงอื่นมาใส่เป็น background ให้ละกันนะผมจะได้ไม่เงียบนะฮะ อ่ะโอเคนะผมใครที่เข้าดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ มา บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นแต่เคยเห็นนะครับผมทั้งช่อง The Move เอามารีวิวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พอรู้คร่าวๆว่ามันเป็นเกม JRPG แล้วก็เล่นได้8ตัวละครนะครับผมซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวเองแล้วก็อาชีพของตัวเองด้วยเช่นกันนะฮะ แน่นอนว่ามันมีหลายตัวละครที่น่าเล่นนะครับผมและเราก็ต้องเล่นที่ตัวนี้ครับผมตัวโจรนั่นเองนะครับน่าจะชื่อ Therion นะฮะ ชื่อของเขาคือ Therion และเขาเป็นโจรนะครับผมอดีตของเขาถูกเก็บซ่อนไว้อย่างดีแต่ชื่อเสียงของเขากลับเป็นที่รู้จักมีข่าวลือเกี่ยวกับการปล้นสะดมอย่างโหดเหี้ยมของเขาเขาได้สร้างความหวาดกลัวให้กับมหาเศรษฐีและผู้ร่ำรวยทั่วราชอาณาจักรวันหนึ่งเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความร่ำรวยมหาศาลของคฤหาสน์แห่งหนึ่งใน คลิฟแลนด์นะครับเขาจึงได้เลือกเหยื่อเป็นคฤหาสน์หลังนี้ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่ามีระบบป้องกันเป็นอย่างดีเพียงเพื่อท้าทายความสามารถของตนเองและค้นหาในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เส้นทางของคุณ Therion นี้ก่อนนะฮะ
盗賊は盗賊らしくやらせてもらう。
โอเคอันนี้เป็นลง mod ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ mod ไทยก็ลองไปหาดูใน Google เอาละกันนะครับผม
酒だ。
ก็เป็นเวอร์ชัน Steam ใน PC นะครับ มาถึง Therion ก็บอกเอาเหมือนเดิมน่าจะเป็นแบบร้านเหล้าแบบ โจรนี่ชอบมาหาข่าวในร้านเหล้านะครับผม เรียบร้อยเอาไป เพียวๆตามที่ท่านชอบ เด็ดเหลือเกิน นี่ภาพมันจะเป็นแบบกึ่ง 2D 3D ผสมกันนะครับ
おい、聞いたか。
ข้าได้ยินว่าเจ้านั่นลงมือขโมยอีกแล้ว
また例のやつが出たらし
例のやつ？
จริงเหรอครั้งนี้เขาจะทำอะไรนะ่ะ
ああ、
ขโมยของจากพ่อค้าที่อยู่ในร้านทองมาหมดเลย
今度は商人が仕入れたこの間の貴族の家といい、
เดาว่าเขาคงยังไม่ได้เต็มอิ่มกับคฤหาสน์หรูนั่นเมื่อวันก่อน
警備の厳しいところばかり狙われてるな。
ข้ายังไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะผ่านยามทุกคนที่นั่นไปได้หมด
何者かは知らんが、
แสดงว่าเจ้านั่นมีฝีมือเก่งกาจกว่าที่พวกเราคิดไว้สินะ
大した盗賊も。
นินทากระยะเผาขนอย่างนี้
あそこの警備は見かけ倒して盗みやすかったぜ。
ยามพวกนั้นก็เหมือนของประดับตกแต่งเสียมากกว่านี่ไม่ได้ขิงเลยนะฮะ
おいおい、
มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปชื่นชมงานของคนอื่นหรอก
同業の盗みに感心。俺たちも謎の盗賊ぐらいでっかい盗みをやってやろうぜ。
สักวันพวกเราต้องมีชื่อเสียงให้เหมือนกับหัวขโมยคนนั้น และแล้วพวกเราก็จะได้เป็น Lord of the Town เอ้ย Talk of the Town นะ Lord of the Town ไหนเนี่ย
そうだな、兄弟。
ใช่เจ้าพูดถูกพูดดีๆคู่หู เฮ้อ
兄弟。
ผีเน่ากับโลงผุ สายขิงนั่นเราเนี่ย โอเคอันนี้10 ปีที่แล้วนะครับผมโชคชะตาของพวกเรามาบรรจบกันในเรือนจำที่แสนสกปรกและโสโครก ข้ายังจำ ภาพการพบกันครั้งนั้นได้ดีท้ายที่สุด มันมีอิทธิพลต่ออาชีพการงานของข้าค่อนข้างมาก น่าจะเป็น10 ปีที่แล้วนะครับผมน้อง Therion ได้มาเยี่ยมใครสักคนหนึ่งในคุกนะฮะ
おい。
เข้าไป อันนี้ไม่ได้เยี่ยมน่าจะโดนจับเข้าไปนะครับผม ทำไมไม่พูดคำว่าได้โปรดหน่อยล่ะ
あ？
เจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานหรอกปากเสียจริงไอเด็กเวรนี่
くそったれ。
ไม่หรือ จะพูดสักนิดก็ได้นะนี่มีความกวนตีนเล็กน้อย โดนเข้าไปหนึ่งเพี้ย เข้าเองก็ได้ ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย เรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยไอ้สารเลวเจ้าจะต้องเรียนรู้มารยาทสักหน่อยแล้วจะทำตัวดีๆอย่าต้องทำให้ข้าลำบาก ทำตัวเหมือนคนอื่นเขาหน่อย น่าจะเป็นช่วงที่กำลังเกเรนะครับผมและไปเจอท่านอาจารย์
よう。
ในการสั่งสอนทักษะการขโมยนะครับผม ดูเหมือนได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบเดียวกับที่ข้าเคยโดนมาเลยนะ
あんた。
แล้วเจ้าเป็นใครเนี่ย ก็แค่หนูสกปรกตัวหนึ่งที่ถูกจับมาเหมือนกัน
そうか。
เป็นเหมือนกับข้าเจ้าดูแย่กว่านั้นเยอะเลยนะ ช่วงความคุ้นเคยกับการเห็นหนูสกปรกอย่างข้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าข้าไม่ได้สวยสะอาดน่ามองในเร็วนี้แน่พวกยามเหล่านั้นคิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทัศนคติและก็สั่งสอนพวกเราได้ และไม่มีใครยอมใครง่ายๆในที่นี้อย่างน้อยในหมู่พวกเรา
そう。
ฟังดูดีนี่นะ
あ？
พร้อมที่จะเป็นเด็กดีและเล่นดีๆกับพวกทหารยามกันแล้วหรือยัง
はあ。
รวมถึงเจ้าด้วยหรือเปล่า มาถึงปุ๊บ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  น่าจะไขประตูมาแล้วไม่และข้าก็ไม่คิดอยู่ที่นี่จนกว่าพวกเขาจะทำให้ข้ากลับตัวกลับใจหรอก ดูสิถ้าข้าสามารถใช้หมุดนี้เพื่อเปิดประตูได้แล้วก็
おい。
เรียบร้อยกำลังไขประตูแล้วตอนนี้กำลังยุ่งอยู่นะอย่าเพิ่งกวน ลองใช้สิ่งนี้ดูสิ นี่ให้ไอเทมไป กุญแจผี 1 EA เจ้าไปเอามาจากไหนเนี่ย อ๋อตอนโดนกระทืบเมื่อกี้สินะ ดึงเอามาจากทหารยามตอนที่เขาอัดข้างไงนี่แสดงว่าฝีมือการขโมยของเราเนี่ยเข้าขั้นเทพนะฮะ เรียบร้อยออกมาจาก คุกได้แล้ว
それでな。
เอาละรีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าข้าชื่อ Darius และเจ้าล่ะ
Therion だ。
เชอเรียน ไป
兄弟。
เอาละ Therion ดูเหมือนว่าเราทั้งสองจะเป็นคู่หูกลุ่มใหม่ในหมู่กลุ่มโจรจารกรรมอย่างเป็นทางการแล้ว และแล้วนะครับผมจาริอัสกับ Therion ก็ได้เป็นคู่หูกันแต่ตอนนี้ Darius หายไปไหนไม่รู้นะฮะ ความทรงจำมันแสนหอมหวาน
おかわりだ。
อ่ะเติมอีกทีนึงขออีกหนึ่งแก้ว
どうぞ。
อ่ะนี่ครับผม รสชาตินุ่มละมุนลิ้น
ひょっとしてお客さんも
ขอโทษนะแต่เจ้าจะไปตามล่าหาสมบัติของลาวัสเหมือนพวกนั้นไหม
狙いはレーバース家のお宝で？
เราไม่ตอบนะครับผม
悪いことは言いません。
ถ้าใช่ข้าขอแนะนำให้เจ้าคิดใหม่
この前もまた忍び込んだ盗賊が一人、
ได้ยินมาว่ามีนักล่าโชคลาภอีกคนหนึ่งถูกจับโยนลงไปในคุกแล้วเมื่อวานนี้
衛兵に突き出されまして。
また？
แล้วโยนเข้าไปกี่คนแล้วล่ะ
そんな。
ええ。
ไม่รู้สิแต่น่าจะเยอะอยู่นะ
盗賊殺しのレイバース。
คฤหาสน์ลาวุธไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คนไม่ใช่นะผม
その筋では有名な話です。
ใจดีสำหรับผู้ที่โลภมากในความมั่งคั่งหรอกนะ
城どころか町一つを買い占めることができるほどの秘宝。
จะถึงกันนั้นเห ล่าโจรผู้น่าสงสารก็อดใจไม่ได้ที่จะแห่ไปที่คฤหาสน์นั้นเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
そんな噂を聞いた
ได้ข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์นั่นคฤหาสน์หลังนั้นร่ำรวยมากเพียงแค่เข้าไปแสวงโชคสักครั้งก็เพียงพอจะซื้อเมืองได้ทั้งเมืองได้
腕自慢の盗賊たちが。
返り討ちにあ
ได้ทั้งเมืองเลยเหรอแล้วเหล่าสหายของพวกเราล่ะ
ええ。
ไม่มีใครสามารถพูดออกมาได้เพราะว่าไม่มีใครเห็นสมบัติพวกนั้นมาก่อนเอ้าสรุปว่า
いまだに秘宝を盗むど今噂になっている
มันลือกันไปเองหรือเปล่าเนี่ย
神出鬼没の盗賊だって無理でしょ。
แม้แต่จอมโจรที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้ยังทำงานชิ้นนี้ไม่สำเร็จ
なるほど。
เป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับโรงเตี๊ยม
酒の肴。
お客さん、かなりの腕でしょう。
ดูเหมือนเจ้าจะอยู่ในวงการนี้มานานที่เพียงพอที่จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว
こういう店をやっていると
เจ้าเป็นชายหนุ่มที่ฉลาดและมีฝีมือจะต้องมีอนาคตไกลแน่นอน
自然と目が利くようにな。だからこそ
นั่นคือเหตุผลที่ข้าจะพูดอีกครั้งอยู่ให้ห่างจากคฤหาสน์นั้นแน่นอน
忠告しておきます。
ああ。
วัยนี้ ยิ่งท้าไม่ใช่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะฮะ
次はこっちも酒の肴になる話を持ってくるさ。
คราวหน้าข้าจะมีเรื่องเล่าของข้าเองมาเล่าให้ฟังนี่มาขิงมาก่อนแล้วนะฮะ โอเค เขาว่ากันว่าคฤหาสน์ Ravus อยู่บนยอดเขาซึ่งมีแต่คนรวยเท่านั้นที่อยู่อาศัยอยู่ โอเคก็อันนี้แนะนำเรดาร์นะครับผมก็จะมี จุดเนื้อเรื่องนะครับผมสี อะไรเนี่ยเขียวๆนะครับผมและจุดสีจุดเริ่มต้นของเรื่องเสริม quest เสริมนะครับแล้วก็สีฟ้าบันทึกเกม item ซ่อนอยู่อื่นนะฮะ โอเค ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวเราต้องไปด้านซ้ายดินะครับผมตามเรดาร์แล้วโบสถ์เขียวๆมันอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้คุยได้ด้วย นี่คุยได้กดอะไรนะกด F กด E อะไรเจ้าต้องการบางอย่างจากข้างั้นหรือแค่นี้นะ น่าจะเป็นพวกชาวเมืองนะฮะ
実はのう。
ชาวบ้านระดับกลางมีจำนวนมากพอสมควรอย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้ถูกพวกเราเหมือนพวกขุนนางชั้นสูง ถึงแม้อาจจะไม่ได้หมายความว่าทุกคนคิดว่าพวกเราเท่าเทียมกัน โอเคขึ้นไปครับ คลิปแบรนด์ Border Fall ขึ้นไปปึ๊บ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 ตรงนั้นเป็น save นะผม save แป๊บ save ทับไปเลยนะครับอันนั้นคือลอง test ระบบนะผมเล่นไปนิดนึง โอเคเรียบร้อยนะครับผมบอกแล้วใหม่กิ้งนะครับ ตรงนี้ เอ๊ะตรงนั้นมันเป็นที่เก็บของหรือเปล่านะครับ ตามสไตล์ RPG เก็บได้ไหมครับไม่ได้นะฮะ โอเคเดินลงไปด้านล่างก่อนนะครับ ตึ๊ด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  ภาพมันจะเป็นอย่างนี้แหละเป็น 3D ผสมกับ Pixel Art โอ้ยนั่นนั่นนั่น อ๋อเดี๋ยวเห็นหีบนั่นไหมครับผมสีม่วงๆตรงนั้นนะฮะ โอเคมันต้องอ้อมตรงนี้เลี้ยวทะลุหลังบ้านเสร็จเรา เสร็จโจร Sniffing Dagger นะครับ ใส่ของก่อนเลย ลองซอสพลังโจมตี8ความเร็ว2นะฮะเอามีสั้น ปึ๊บโอ้พลังโจมตี28นะครับผมโอ้จัดไป เห็นไหมครับตาดีนะครับผมตาดีปุ๊บเราได้ของดีๆเลยนะมีของแอบไว้ตรงนี้ป่าวะ ไม่มีนะฮะ แหมจะมาหลอกเรา ไม่ได้กินแล้วหรอก มาแล้วครับผมประตูหน้าคฤหาสน์ Ravus มันอ่าน Ravus หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเก็บของก่อนเอ้า ขอ save ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปบวกกัน โชคดีที่มาสืบข้อมูลก่อนข้าคิดว่าพวกเขาป้องกันได้ดีเกินไป มันต้องมี something แน่นอนหมา3ทหารอีก7โอ้โหอย่าว่าจะ7มาเป็น10ผัดเปลี่ยนตำแหน่ง
おい。
เจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
はい。
ขอรับท่าน
行け。
หยุด เดินลากเท้าและเดินอย่างกระฉับกระเฉงหน่อย อ๋อตกใจหมดนึกว่าเจอแล้ว
申し訳ありません。
ขอรับท่าน เราได้รับเงินก้อนโตสำหรับงานนี้ทำงานด้วยความภาคภูมิใจ วิ่งไปครับ เหล่าทหารยาม โอ้โหดูครับเข้าขนาดนี้ ตีฝ่าไปนี่น่าจะเละนี่มันเหมือนกองทัพเลยนี่หว่า มีหมาด้วย โอ้โหหมาอีก3ตัวโอ้หมาเดิน เดินเป็นยามเลย นี่แค่หน้าคฤหาสน์นะครับผม สุนัขเฝ้ายามทั้งฝูงนั่นก็ดูดุร้าย เท่านี้ยังไม่พอกำแพงกับผนังเต็มไปด้วยตะปูและลวดหนามนะครับผมนี่มันคฤหาสน์หรือว่าค่ายทหารเนี่ย โอ้โหดูครับมีวิ้งให้ดูด้วย ทำเรื่องผิดพลาดเพียงครั้งเดียวมันจะเรียกคนทั้งหมดมาไม่ต้องสงสัย ใช่การพยายามไต่กำแพงเข้าไปเป็นปัญหามากกว่าที่คิดทรงนี้น่าต้องปลอมตัวหรือเปล่า นั่นมาอะไรกันเฮ้ย ต้องเข้าแบบพ่อค้าแน่นอน
だから。
สถานที่นี้ไม่อนุญาตให้ผ่านหรือว่าเจ้าไม่เข้าใจ
ダメだ。
พวก Ravus มีเรื่องสำคัญต้องใส่ใจมากกว่าที่จะให้ความบันเทิงกับพวกนักแร่แปรธาตุเช่นเจ้า
そんな。
มันจะใช้เวลาไม่นานข้าสาบานข้าเป็นเพียงพ่อค้าที่ต้องการ เจ้าเป็นพ่อค้าเหรอพิสูจน์สิ มีบัตรสมาคมพ่อค้าไหม ข้าเดินทางมาเพื่อแสดงสินค้าให้ท่านหญิงในบ้านได้ชมผ้าที่ดีที่สุดในอาณาจักร
ダメだ。
และพวกเราควรเชื่อคำพูดของเจ้าและเปิดทางให้อย่างนั้นหรือ
だから。
หากเจ้าไม่สามารถแสดงหลักฐานให้เราดูได้ก็ไสหัวไปซะ เรียบร้อยนะครับผมดูทรงแล้วน่าจะต้องปลอมตัวนะครับถ้าฝ่าเข้าไปนี่น่าจะเละ ได้ข้าจะจากไปข้าขอสาปแช่งไอ้พวกหัวรุนแรงพวกนี้ขอให้เดินสะดุดก้อนหิน น่าจะเจ็บหัวน่าดู โอเคเราน่าจะได้ไอเดียในการปลอมตัวแล้วล่ะนะครับจะเป็น ปลอมตัวเป็นพ่อค้าแล้วก็เข้าไปนะฮะไม่เคยคิดว่าประตูน่าจะเป็นทางเข้าได้ง่ายที่สุดได้เวลาหาหลักฐานแล้ว โอเคน่าจะไป หาหลักฐานนะครับผมก่อนหาหลักฐานขอเซฟก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เก็บหยิบแป๊บ Iron Helm นะฮะ ใส่ของก่อนอุปกรณ์ พลังป้องกันกายภาพ3ป้องกันเอ๊ะทำไมมีป้องกันกายภาพ2อัน3 บวก 3โอเคใส่ไป Iron Helm นะฮะ เราน่าจะต้องไปแบบไปซื้อของนะครับผมมาเป็นพ่อค้านี่ไงมาแล้วมาแล้วดักปล้นใน2คนนี้หรือเปล่าเนี่ย แม่นี่มันเพื่อนพ่อค้าของเรานี่อ๋อน่าจะรู้จักกันนะฮะ ไอ้พวกราวัดกระหายเลือด พวกมันไม่รู้หรอกว่าพวกเราทำงานหากินกันบ้าง ยินดีต้อนรับสู่ชมรมคนถูกไล่
え？
เจ้าก็ด้วยละแต่ทำไมล่ะ พวกเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคนมีข่าวลือว่าพวกเขากำลังปกป้องสมบัติที่มีค่าอยู่ภายใน แต่เข้าไม่ได้ไปสมบัติเอาพวกเขานี่ ข้าแค่จะโชว์เครื่องถ้วยชามของข้าให้ท่านหญิงได้ชมแค่นั้นเอง และพวกเขาก็บอกข้าว่าต้องหาหลักฐานราวกับว่ากระโปรงผ้าไหมชิ้นนั้นเป็นหลักฐานไม่เพียงพอ
ああ。
ก็จริงเจ้าต้องมีจดหมายแนะนำตัวเพื่อเข้าไปข้างใน
え？
จดหมายอะไรน่ะ
実は。
ตระกูล Ravus ทำธุรกิจเฉพาะกับผู้ค้าและลูกค้าที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเท่านั้น
では。
ข้าจะไปหาจดหมายนั้นได้ที่ไหนมองซ้ายมองขวามันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนก่อนอื่นเจ้าจะต้องสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในเมืองนี้ เมื่อเจ้าได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้ค้าที่น่าเชื่อถือและต่อจากนั้นพวก Ravus ก็จะเขียนจดหมายส่งถึงเจ้าเองพูดได้ว่าคนที่ได้จดหมายฉบับนี้นับจำนวนคนได้เพียงมือข้างเดียวเท่านั้น ได้ยินและสิ้นหวังมากเจ้าแน่ใจเหรอว่าไม่มีทางอื่นแสดงว่ามันมีคนที่เคยได้จดหมายแล้วนะครับผม ก็คิดว่าข้าเจอวิธีแก้ปัญหานี้แล้ว แค่ไปขโมยจากกระเป๋าคนที่มีจดหมายแค่นั้นเองเห็นไหมครับผมแสดงว่ามีคนมีแล้วเราต้องไปปล้น ไปขโมยกระเป๋ามานะฮะ ใช้สัญลักษณ์เฉพาะของแต่ละตัวละครเพื่อชนะอุปสรรคกด J อ๋อขโมยนะครับผม ความสามารถของเราคือขโมยนะฮะ ไอ้นี่ไอ้สองคนนี้นะครับผมนายมีจดหมายไหมล่ะ นายขอดูหน่อย ปุ๊บเรียกว่าตบซับนะครับผม เราจะเลือกขโมยไอเทมไหนดีนะฮะ สร้างความเสียหายธาตุมืดนะครับผม โอกาสสำเร็จเอาไฟ stone มากัน อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับ เม็ดอะไรสักอย่างอ่ะเป็นเม็ดเวทอ่ะ scroll เวทนะครับผมกดใช้ปุ๊บแล้วยิง damage ได้ ตามท่าที่มันบอกผม เราลองอันนี้ดู ลอง shadow เอ้ยไม่เอาเอาไฟดีกว่าดูจะมาตรฐานสุดแล้วนะครับผม ต้องการขโมยไหม ปึ๊บโอ้โห ขโมยอีกได้ไหมครับผมอุ้ยได้ด้วย เรียกว่าอย่าเรียกว่าขโมยให้เรียกว่าปล้นนะครับผมหมดตัวนะฮะ ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่อยากจะพลาดสิ่งนี้ เรียบร้อยแล้วปล้นได้แล้วหนึ่งตัว ซุปตบซับนะครับผมอู้ได้แหวนนะครับผม <laughs> นี่แหละครับผมเรียกผมว่าจอมโจร เรียบร้อยนะครับผมเครื่องประดับ จัดมา ใส่เข้าไปดีครับผมเครื่องประดับหลบหลีก60เรียบร้อยแล้วสองคนนั้น มันบอกว่าเขียวๆเราก็ไปตบซับมันมาแล้วสองคน มันจะไปตบใครเพิ่มได้อีกนะ อ้าวมีคนนี้สวัสดีครับขออนุญาตปล้นนะครับ ได้เป็น Iron Axe นะฮะกับ Iron Spear Composite Bow ขโมยเหรอ <laughs> อย่าเรียกว่าขโมยมาขนาดนี้ให้เรียกว่าปล้นนะผมเรียกว่าไอ้นี่มันพกคลังแสงหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะมัน
やあ。
ขึ้นบันไดไปทางตะวันออกนะผม แป๊บนึงนะฮะมันใส่อุปกรณ์เพิ่มได้ไหม อ๋อมันใส่ได้แค่2อัน ก็คือดาบมีสั้นนะครับไหนดาบ long sword เอาไม่ได้นะฮะ ดาบ long sword แล้วสุดแล้ว เอ๊ะ เอาโรงแรมเอาพักผ่อนเรายังไม่พักเรามาเน้นปล้น เอาเหมือนเจอทหาร เอ๊ะใช่ทหารหรือโจร
おい。
อ่ะข้าอยากรู้เจ้าวางแผนที่จะสะกดรอยตามข้าแค่ไหน แสดงว่าเราโดนสะกดรอยตามนะผมมันไม่เห็นไอ้ที่เรามันปล้นสองคนเมื่อกี้ใช่ไหม อ่ะเจ้ารู้ตัวได้ยังไงน่ะ
あんた。
สำหรับคนที่ทำอาชีพเป็นโจรฝีเท้าของเจ้าต้องเบากว่านี้ ขอบคุณที่แนะนำ สายตาเจ้าเฉียบขาดยิ่งกว่าใครเลยสหาย เช่นเดียวกันกับพวกเราที่สามารถมองออกว่าเจ้าเล็งสมบัติของ Ravus ไว้สังเกตได้จากกองทัพที่รอบคฤหาสน์บ่งชี้ได้ว่าถ้างานสำเร็จก็คุ้มค่าแล้วสนใจมาร่วมมือด้วยกันไหมล่ะ เจ้าเคยเห็นสมบัติชิ้นนี้หรือเปล่า พวกเราไม่จำเป็นต้องได้เห็นมันแค่ดูสิ่งที่พวกเขาพยายามปกป้องมันก็เกินพอแล้ว มีทั้งยามสุนัขกับดักแค่ได้ยินชื่อแค่นี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้แล้ว
それで。
และพวกเจ้าเดินทางมานี่เพื่อเตือนข้าโอ้ใจดีจริงๆเลยนะ
そうだ。
ฟังนะเรามีข้อเสนอดีๆให้ท่าน สนใจเป็นอสูรด้วยกันแล้วไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่อง คำตอบของข้าคือไม่ พี่ชอบ solo player ใช้เดี่ยวในเมื่อไม่ลงมือ
ああ。
งั้นเราต้องมีเรื่องกันแล้ว คู่หูของข้าเคยแอบเข้าไปข้างในมาก่อนเห็นกับดักมากมายที่พวกเขาติดตั้งไว้แย่จริงเขาเดินตรงเข้าไปข้างในแล้วเรียกตีนจำนวนมากมาหา <laughs> อีหยังวะ
おい！
ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าจะไม่บอกใครเรื่องพวกนั้นยังไงก็ตามข้าก็ออกมากันได้อย่างปลอดภัยและเราอยู่ที่นี่แล้วเจ้าว่าไงล่ะมันไม่ง่ายที่จะพกสมบัติทั้งหมดออกมาพวกเรากำลังให้ความช่วยเหลืออยู่นะข้ามีแค่มือสองข้างนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับข้า
てめえ！
คิดว่าตัวเองเก่งเกินไปสำหรับพวกเราใช่ไหม ข้าเป็นโจรนะไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็ก
あ？
เจ้าไอ้สารเลวเนรคุณนั่นคือสิ่งที่เจ้าเป็น
おい。
ฟังนะข้ามีเวลาหาความบันเทิงแก่ตัวตลกข้าต้องไปแล้ว
おい！
เจ้าจะไปไหนไม่ได้มาแล้วครับผม ทำมาจับไหล่โดนตบเข้าไปหนึ่งทีไปให้ไกลจากสายตาข้า
おい！
ยังไหวไหมเพื่อนพูดข้าก่อนโดนเข้าไปหนึ่งพัว เรียบร้อยนะครับผมไล่ไปแล้ว
泥棒だ！
อ๋อนึกถึงไอ้สองคนนี้
逃がすな！
เจ้าหมดทางหนีแล้ว พวกเขากำลังตามเราอยู่
兄弟。
ไป Darius ทางนี้
おお。
ไปกันเลย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วแอบอยู่แอบอยู่ พวกมันหนีไปไหนเนี่ย
探すぞ！
มันยังหนีไปไม่ได้ไกลหรอกตรวจตูแถวนี้ก่อนแล้วกันเราก็สมัยยังวัยรุ่นต้องแอบอยู่ยังเปรี้ยวไม่ได้
よし。
พวกเขาไปแล้วเราปลอดภัยแล้ว
ああ。
มันดีกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก
面白い。
ข้าหวังว่าพวกเขาจะได้เห็นใบหน้าของตัวเองนะ พวกเขาสมควรได้ดูมัน ไปพวกเราอาจจะตัวเล็กแต่เราฉลาดกว่าพวกมัน พูดได้ดีถ้าพวกเราร่วมมือกันก็มีเวลาหยุดเราได้ ของของคนขายเนื้อที่เราขโมยมาใช่มันค่อนข้างลาภปากมาก แสดงความดีใจให้เห็นอีกหน่อยสิเพื่อนของทั้งหมดนี้เป็นของพวกเราแล้ว ถูกต้องพวกเรารู้ว่าเราต้องการอะไรและพวกเราจะจัดการมันด้วยมือของเราเอง
兄弟！
นั่นคือความมุ่งมั่นของเราทรัพย์สมบัติทั้งหมดเป็นโลกนี้เป็นของเราทั้งหมด
そうだな。
เจ้าผู้ถูกคู่หู สงสัยต้องโดนไอ้ Darius นี่ทรยศแน่นอน จำคำพูดของข้าไว้อ่านไม่ทันแล้วจ้าเผลอลั่น enter ไปหน่อย ใจอ่อนแล้วครับพี่ Therion เอาไปซะแล้วยังไม่ทันคุยต่อเลย แต่นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับรำลึกอดีตข้าต้องไปเอาจดหมายนั่นด้วยมือของข้าเองโอเคก็แบบรำลึกอดีต ก่อนจะเริ่มอดีตขอแวะ Checkpoint สักนิดหนึ่งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะปล้นใครได้บ้างคนนี้นะครับผมสวัสดีครับขออนุญาตปล้นสักนิดหนึ่ง อะไรเนี่ยเพิ่ม BP ให้พันธมิตร1คนนะฮะเอาเก็บไป แล้วก็น้ำยาชุบชีวิตนะฮะ เพิ่ม HP น่าจะเป็นอาหารเพิ่ม HP นะผมเรียบร้อยนะฮะโดนปล้นไปแล้วหนึ่ง แถวๆนี้มีอีกนะครับ
うん。
เรียกว่าปล้น steal 100 เปอร์ Dex 255หรือเปล่าเนี่ย Inspiration Plum นะครับผม หมดยังหมดยัง หมดทั้งตำบล อันนี้แหละเพิ่ม BP Energizer เรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนตรงนู้น หมดแล้วเหรอ มีข้างบนอีกไหมเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับผมว่า ยังมีไหมอ๋อแปะป้ายอยู่ยังไม่ได้นะครับผม น่าจะต้องลงไปด้านล่างนะฮะไปหาด้านล่างต่อ อาจจะมีคนที่ มีใบจดหมายอยู่โอ้โหเพียบ 2-3 คน สวัสดีครับคุณพ่อค้า ขอ steal หน่อยนะครับผมเดี๋ยวนะ Rebel Act นะครับผม เอามาแล้วเราจะ อาวุธสำหรับผู้ที่เหมาะกับบทแล้วถ้าเราโดนจับตัวแล้วมี Rebel Act อยู่เราจะซวยไหมครับผมว่าอันนี้ดูไม่ค่อยปลอดภัยนะครับผม เราแค่จำเขาไว้นะครับผม สวัสดีครับขอคุยด้วยหน่อย อ๋อคนนี้ steal สักนิดนึง วับ อาวุธเหมาะสำหรับทหารในความยุติธรรมบ้า Spear of Justice นะผม เดี๋ยวไอ้นี่เป็นทหารเฉยเลยนะผม จริงๆมันไม่เกมไม่มีผลเลยหรือเปล่าไม่รู้ลองจิกจิกก่อนแล้วกันนะผม อะไรไม่ได้ก็เอาไปขายก็ยังดีนะฮะ ขโมยครับขโมยฮะ ตรงนั้นมีคนอยู่หน่อยนึง อ่ะเราน่าจะเจอพ่อค้าและดูทรงน่าจะเป็นพ่อค้าที่เราขโมยจดหมายได้ Wealthy Merchant เมื่อเจ้าอยู่ในวงการนี้มานานเท่าข้า จะมีพวก Ravus มาขอให้เจ้าเยี่ยมเยือนเอง ทั้งหมดมันคือประสบการณ์น่าจะเป็นพ่อค้าผู้ช่ำชอง โชคดีสำหรับข้าประสบการณ์ของเจ้าไม่ได้สอนว่าอะไรคนหุบปาก เจอแล้วเจอ เหยื่อนะครับผมแต่ก่อนจะไปตบเหยื่อไปตบไอ้คนนี้ก่อนอ๋อโดนไปแล้วนะครับ มาโดนทั่วๆจะได้เท่าๆกันทุกคน Letter of Introduce นะครับผมแวบเข้าไป เรียบร้อยได้จดหมายมันแล้ว ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันตอนนี้ถึงเวลาไปเยี่ยมเยียนคฤหาสน์ Ravus แล้ว โอเคก่อนจะไปคฤหาสน์นะฮะ อันนี้ ขโมยไม่ได้ ขอดูอุปกรณ์หน่อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,200 เหรอฮะ ถ้าเราใส่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น10โอ้เพิ่มเยอะอยู่นะโจมตีธาตุด้วยหลบหลีกอ๋อแต่หลบหลีกลดลง โอเคอ๋อมันเป็นมีดเวท โจมตีธาตุเพิ่มขึ้นหลบหลีกลดลง20หน่วยนะฮะ แล้วก็โล่ เอ๊ะเราใส่โล่ได้หรือเปล่า ราวชิลป้องกันธาตุป้องกันธาตุเพิ่มขึ้น ซื้อโล่ซะหน่อย เพิ่งต้องการโสดใช่ไหมใช่ โอเคเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ Feather Head พลังป้องกันลดลงป้องกันธาตุเพิ่มขึ้นหลบหลีกเพิ่มขึ้น Black Cap 1,200นะครับผม โจรที่ดีนะผมต้องรู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะฮะ นี่เราต้องเตรียมตัวนะครับจะมาแบบ เข้าไปมั่วๆไม่ได้เดี๋ยวแตกนะครับผมหลบหลีกบวก10ครอบครองเหรอฮะแม่นยำบวก10ถ้าเอามาใส่อีกอันหนึ่ง ขายก่อน ขายของก่อนดีกว่าอันดับแรก โอ้โหมีดกากๆ30เหรียญ แอคขายไป Composite Bow ขาย มิเตอร์แบ็กมิเตอร์3เราจะตี19 Iron Spear เหรอเราไม่ได้ใช้หอกเราขายไปเลยก็ได้นะ Iron Helm โอเคขายนี่ไปก่อน อ่ะโอเคน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะไปกลับไปคฤหาสน์กันต่อ ก่อนจะไปคฤหาสน์เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับผมขอ save ก่อนหนึ่งที